สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาคุยกับอาจารย์ไชยเดช ไฝทอง เจ้าของหลักสูตร หรือผู้หนึ่งที่สอนหลักสูตรการดูพระเครื่องเบื้องต้นของกศน
ครับ
ไอ้หลักสูตรอาจารย์ครับแนะนำตัวก่อนว่ายังไง
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์ไชยเดช ไฝทองนะครับปัจจุบันก็เป็นครูกศนครับและก็เป็นวิทยากรประจำนะครับหลักสูตรการศึกษาพระเครื่องและวัตถุมงคลไทยของสำนักงานกศนกรุงเทพมหานครกระทรวงศึกษาธิการครับ
ไอ้หลักสูตรนี้มันเริ่มเปิดมายังไงอาจารย์เล่าความเป็นมานิดหนึ่ง
ครับ หลักสูตรนี้เริ่มต้นเนี่ยเปิดตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดและราวเดือนตุลาคม
ครับ
ครับตอนนั้นเนี่ยพอดีท่านผู้อำนวยการท่านผอ.ปรเมศวร์ศรีรัตน์นะครับท่านก็บอกว่าเห็นว่ากศนเขตบางน้อยเนี่ยพื้นที่ตั้งมันมีวัดสำคัญหลากหลายเช่นวัดระฆังวัดสุวรรณารามซึ่งเป็นแหล่งพระเครื่องสำคัญทั้งนั้นเลย
ครับ
ก็เลยบอกเอ๊ะอาจารย์ไชยเดชเนี่ยในพื้นที่เราวัดดังๆเยอะชาวบ้านเขาชอบพระหรือเปล่า
ครับ
ผมก็ด้วยความที่ครูกศนเนี่ยส่วนใหญ่ต้องลงพื้นที่กศนเนี่ยลงพื้นที่ชุมชนก็รู้ว่าคนส่องพระเยอะมาก
ครับ ครับ
นะครับมีคนดูพระต่างๆก็ไปถามสอบถามว่าเออคุณลุงชอบพระไหมเขาบอกแต่ละคนก็คือว่าศึกษาพระชอบสะสมแต่ว่าไม่มีแนวทางที่ชัดเจนว่าจะศึกษาอย่างไร
ครับ
ก็เป็นที่มาของหน้าที่ของครูก็คือไปทำหลักสูตร
ไปทำหลักสูตร
ไปทำหลักสูตรขึ้นมาเป็นหลักสูตรการดูพระเบื้องต้นนะครับ
การดูพระเบื้องต้น
ใช่ครับตอนนั้นเราทำขึ้นมาหลักสูตรเนี่ยสามสิบชั่วโมง
ครับ
สอนเบื้องต้นประมาณสอนทุกวันอาทิตย์ห้าสัปดาห์ห้าอาทิตย์
ครับ
ครับสอนไปก็ปรากฏว่าตอนนั้นคนสนใจเยอะมากคนมาเรียนครั้งแรกเนี่ยประมาณร่วมหกสิบคน
ครับ
ครับมาเรียนเสร็จปุ๊บก็มีหนังสือพิมพ์มีต่างๆมาถ่ายทำรายการต่างๆคนก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนทุกวันนี้ผมเปิดมาเนี่ยห้าสิบหกรุ่น
ห้าสิบหกรุ่น
ครับมีคนจบจากการศึกษาแล้วประมาณ สี่พันห้าร้อย คน
สี่พันห้าร้อย คน
ครับแล้วจบแล้ว
อายุแก่สุดเท่าไหร่
แก่สุดแปดสิบห้าปี
แปดสิบห้าปี
เด็กสุดสิบสองขวบ
เด็กสุดสิบสองขวบ
ครับตามพ่อมาเรียน
ตามพ่อมาเรียนแต่นี้หลักสูตรนี้มีอะไรบ้าง
ใช่ครับตามพ่อมาเรียน หลักสูตรนี้จะประกอบด้วยเรื่องของเนื้อหาสำคัญนะครับเรื่องของการศึกษาว่าประวัติความเป็นมาพระเครื่องเบื้องต้นเป็นอย่างไรที่มาที่ไปนะครับ
ครับ
หลักการดูพระเนื้อดินยอดนิยมเบื้องต้น
ครับ
หลักการดูพระเนื้อชินยอดนิยมเบื้องต้น
ครับ
หลักการดูพระเนื้อผงเบื้องต้น
ครับ
หลักการดูเรื่องพระเหรียญวัตถุมงคลต่างๆแล้วก็ที่สำคัญคือในเรื่องพระเครื่องท้องถิ่นเขตบางกอกน้อย
พระเครื่องท้องถิ่นเขตบางกอกน้อยทำไม
ครับ น่าจะพระบางกอกน้อยนี่โอ้โหเป็นวัดสำคัญเยอะวัดระฆังอย่างนี้วัดสุวรรณาราวัดในโรงต้นตลับเบี้ยแก้แล้วมีเกือบสามสิบสามวัด
จะ ครับ ครับ มีเกือบสามสิบสามวัด
ใช่แต่ละวัดเองมีความสำคัญทางด้านประวัติศาสตร์
ครับ
และที่สำคัญเนี่ยมีเรื่องราวของวัตถุมงคลพระเครื่องเนี่ยเยอะแยะมากมาย
อาจารย์ครับ มีเซียนมาช่วยสอนไหม
เซียนมีไหมผมเคยเชิญวิทยากรเป็นเซียนมาบรรยายบ้างเป็นวิทยากรพิเศษนะครับมี
อ่าเป็นกรณีพิเศษ
มีหลายคนก็คือเนื่องจากว่าเราเป็นกระทรวงศึกษาธิการนะครับทางวงการพระก็เลยให้ความ
อ่า
ร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเรามีหลักสูตรพิเศษเกิดขึ้นเนี่ยแล้วก็มีการทำหนังสือเชิญ
ครับ ครับ
นะวิทยากรที่มีความรู้ระดับสูงเนี่ยมาช่วยสอนเสริม
ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็มีอยู่เป็นบ่อยๆครับ
โอเค กี่รุ่นนะ
สอนมาแล้วเกือบเกือบห้าสิบหกรุ่น
ห้าสิบหกรุ่นมันมีไปเป็นเซียนพระไหม
เยอะครับมีบางคนก็จากไม่เป็นอะไรเลยนะ
ครับ
มาเรียนรู้ที่นี่นะครับมาเรียนรู้บ่มความรู้ที่นี่
ครับ ครับ
บางคนก็ไปเปิดแผงอยู่พันทิปบ้างบางคนก็ไปอยู่ตามเขาเรียกว่า
อ่า
เป็นเซียนชื่อดังก็มีหลายคนอ่ามีหลายคนที่จบจากหลักสูตรกศนบางกอกน้อยไป
อ้าว ครับ
อะไรอย่างนี้มีเป็นต้นแล้วบางคนก็เขาเรียกว่าไปตั้งกลุ่มเป็นชมรมเป็นอะไรเกิดขึ้นต่อยอดจากความรู้ที่มีอยู่ซึ่งกศนเราเนี่ยเน้นเรื่องความรู้แบบพื้นฐานนะครับหวังให้คนเรียนเพื่อไปต่อยอดต่อไป
ครับ ครับ คือ ไม่ไม่ได้ไปให้เป็นเซียนนะจบแล้วไม่ได้เป็นเซียนเลย
อ่า ถูกครับทุกคนต้องไปต่อยอดเอง
ต้องไปต่อยอดเอง
ใช่เราเป็นแค่โรงเรียนแบบอนุบาลบ่มเพาะให้ความรู้เบื้องต้น
คือถือว่าเป็นหลักสูตรของอนุบาลเลย
ของกระทรวงอนุบาลเลยแต่ว่าบางคนเราเรียนที่นี่แล้วจากไม่เป็นเลยเนี่ยทุกวันนี้ก็เป็นเซียนมีชื่อเสียงก็มี จากหลักสูตรตรงนี้
ค่าเรียนเท่าไหร่
ถ้าเรียนไม่มีครับ
อ่ะเฮ้ย
กศนนี่มันเป็นหลักสูตรเรียนฟรีแต่ว่าอาจจะมีบ้างที่ผู้เรียนเขาบริจาคอุปกรณ์เช่นกล้องส่องพระให้กับกศน
ครับ
บริจาคคู่มือการศึกษาให้กศนอย่างนี้มีบ้างแต่ว่าหลักสูตรเราเนี่ยกศนเนี่ยเรียนฟรีไม่เก็บตังค์
ครับ
ตรงนี้แต่ว่าเรื่องเงินค่าใช้จ่ายต่างๆส่วนใหญ่เนี่ยผู้เรียนเขาจะตั้งชมรมขึ้นมา
อ่า
แล้วบริจาคให้กศนบ้างเช่นเรียนแล้วจบสำเร็จแล้วอ่ะซื้ออุปกรณ์การเรียนให้กศนบ้างอะไรนะเป็นเรื่องของน้ำใจ
ตัวอาจารย์เองเนี่ย
ครับ
จบอะไรมา
ผมเนี่ยจบปริญญาโท รามคำแหง
อ่า
การบริหารการศึกษา
อ่าแล้วทำไมมามาสอนพระ
เนื่องจากว่าที่บ้านนี่เล่นพระทุกคน
ครับ
คุณปู่คุณพ่อคุณอาคุณลุง
อ่า
เปิดมาสภาพแวดล้อมก็จะจำความได้เนี่ยพระอย่างเงี้ยมาตั้งอยู่ที่บ้านทุกวันอาทิตย์
ครับ
เอาพระมานั่งสอนมานั่งพูดคุยกันในครอบครัวแล้วผมเป็นเด็กเนี่ยก็สมัยนั้นก็คืออยู่บ้านก็เห็นที่บ้านมีพระเยอะ
ครับ ครับ
ก็มานั่งฟังนั่งทุกวันมันซึมซับ
ครับ
ซึมซับแล้วก็เรียนรู้ไป
อาจารย์ หลักสูตรของกศนเนี่ย มันมีเปิดบ่อยไหมหรือหรือเราเราเรารอ
ผมเรียนได้เลยว่ากศนมีเปิดแห่งเดียวในประเทศไทยคือกศนบางกอกน้อย
ครับ
ที่เปิดหลักสูตรการศึกษาพระเครื่องเป็นแบบ
เป็นเรื่องเป็นราวอ่าเออ
คลาสรูมเป็นเรื่องเป็นราวนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วมันเป็นเรื่องยากเพราะวิทยากรที่จะมาให้ความรู้เนี่ยค่อนข้างจะต้องมีความรู้
ครับ
นะครับและสองเนี่ยการความน่าเชื่อถือ
ครับ
ของของผู้สอนหลายๆอย่างซึ่งผมมีประสบการณ์ตรงนี้เป็นวิทยากรมาถึงสิบหกปีแล้ว
ครับ
ก็เป็นคนรู้จักเยอะ
ครับ
นะครับเพราะนั้นการเปิดสอนเนี่ยก็ต้องอาศัยเรื่องของประสบการณ์เรื่องของภูมิรู้เรื่องของการยอมรับ
ครับ
นะครับและที่สำคัญก็คือหลักสูตรเนี่ยก็ต้องเป็นหลักสูตรที่กระทรวงการรับรอง
ระหว่างอันนี้ไม่มีเสียมีเป็นมีชื่อในฉายาว่าในวงการว่าไง
ผมไม่มีฉายาเพราะว่าเราเราเป็นอาจารย์เฉยๆฮะคือคือคืองี้ต้องเรียน
อ้าว อาจารย์สอนกับเซียนสอนคนว่าเฮ้ยต้องเชื่อเซียนอ่ามันมันต่างกันตรงไหน
ไม่เหมือนกันอ่า มันเป็นมุมมองนี้ฮะเรื่องของเซียนเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของทำเป็นของธุรกิจเป็นพุทธพาณิชย์อะไรก็แล้วแต่เขาแต่ของหลักสูตรเราเนี่ยเน้นอนุรักษ์
ครับ ครับ
ให้ความรู้เชิงโบราณคดีประวัติศาสตร์
ครับ
เน้นเรื่องของการสะสมเชิงอนุรักษ์เป็นเรื่องวิชาการ
ครับ เป็นเรื่องของวิชาการ
วิชาการวิชาการ
พอเรียนเสร็จแล้วคุณจะไปเป็นเซียนหรือเป็นรู้อย่างน้อยคุณได้รู้
ได้รู้อย่างน้อยคุณได้พื้นฐานนี้ไปคุณจะต่อยอดเป็นเซียนหรือจะเป็นต่อยอดอะไรได้เลย
เรียนกับเซียนดีตรงไหนหรือเรียนกับอาจารย์ดีตรงไหนต่างกันตรงไหน
คือคือไม่ได้เชิญชวนอะไรกับผมนะแต่ว่าอย่างน้อยๆถ้าอยากจะเป็นระบบมีการเรียนรู้แบบหลักมีทั้งวิทยาศาสตร์หลักประวัติศาสตร์หลักโบราณคดีและมันมีใบการันตีจากกระทรวงศึกษาธิการรับรองถ้าคุณสอบได้มันก็เป็นเรื่องของหลักสูตรซึ่งหลักสูตรของเราเนี่ยเอาไปเทียบโอนได้ด้วย
อ่า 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 อ่า
นักเรียนบางคนเนี่ยอยากจะเรียนแล้วเรียนไม่จบ
อ่า
เรียนกับเราเนี่ยหลักหน่วยกิตเราเนี่ยสี่สิบหน่วยกิตเนี่ยมันได้หลักสูตรมันสามารถเรียนแล้วไปเทียบทำให้เขาจบวุฒิม
อ่า
หกอะไรได้เร็วขึ้น อันนี้ก็เป็นเรื่องของการที่เสริมเข้าไป
เสริมเข้าไป
ครับแล้วก็การเรียนของเราเนี่ยมันแตกต่างกับเซียนตรงที่ว่าเราเน้นเรื่องขององค์ความรู้ที่มันสามารถพิสูจน์ได้ องค์ความรู้ที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับที่มันมีบันทึกมีประวัติศาสตร์ที่มันสามารถจะพิสูจน์อ้างอิงหรือเรียกว่าเรียนแบบใช้หลักวิทยาศาสตร์เข้ามาจับ
เซียนเขาแนะนำให้เพิ่มเติมอะไร
เซียนเขาอยากจะให้เราเนี่ยแนะนำว่าให้เรามีเรื่องของพระนิยมที่เป็นเบญจภาคีอะไรเพิ่มเติมแต่ผมเรียนว่าของเราเป็นหลักสูตรเบื้องต้น
เป็นหลักสูตรเบื้องต้นไม่ได้สอนให้ไปเป็นเซียน
ดังนั้นเราก็อ่าใช่
สอนให้ไปเป็น
สอนให้คนเป็นคนที่นักสะสมพระเรื่องของอนุรักษ์ภูมิปัญญาเรื่องของพระเครื่องสอนให้รู้จักคุณค่าของมรดกแผ่นดินแบบนี้เก็บไว้
ครับ ครับถ้าใครสนใจติดต่อไปตรงไหน
ครับก็ตามเบอร์นี้เลยครับผมเปิดสอนหลักสูตรทุกวันอาทิตย์อยู่แล้วนะครับที่กศนเขตบางกอกน้อยจรัญซอยสี่สิบเอ็ด
ติดต่อกับอาจารย์โดยตรง อ่า
สนใจก็สามารถโทรศัพท์มาได้ตอนนี้ก็เปิดอยู่ครับรุ่นปัจจุบันนี้จะเปิดวันเรียนวันอาทิตย์นี้แหละ
อ่า
รุ่นรุ่นที่ห้าสิบเจ็ดแล้ว
รุ่นที่ห้าสิบเจ็ด
ครับคนก็เรียนอยู่เยอะเหมือนกัน
ครับ
ครับเพราะว่า
มีพระไปเรียนไหม
มีครับมีทั้งพระภิกษุมีทั้งพยาบาลมีทั้ง
เดี๋ยวพยาบาลผู้หญิงอะนะ
พยาบาลศิริราชเนี่ยเยอะมาก
ทำไมอะ
เขาอยากรู้ว่าพระทำไมมีมูลค่าทำไมพระองค์หนึ่งมีเป็นราคาเป็นแสนเป็นล้าน
อ่า
เขาอยากรู้ว่าเอ้ยมูลค่าของพระมันเกิดได้อย่างไรและพระมันดูอย่างไหนก็เลยมาเรียนกับเราเพราะเราเป็นหน่วยงานราชการที่ให้ความรู้แบบนี้
เอ๊ะมีมีนักการเมืองมาเรียนไหม
ก็มีบ้างเป็นขกสขบ้างอะไรบ้างนักการเมืองท้องถิ่นบ้างครับ
สกสค
ครับ
ครับ
มีมีหลากหลายครับวงการนี้เพราะว่าเนื่องจากเราเปิดมานานแล้วคนรู้จัก
มีด็อกเตอร์มาเรียนไหม
มีฮะ
เฮ้ย
ด็อกเตอร์วิชาการที่มีความรู้จบในเมืองนอกก็เยอะฮะแต่ว่าเขาไม่เข้าใจเรื่ององค์ความรู้ของพระเครื่องก็มาศึกษาต่อยอดเพิ่มเติมก็มีเยอะ
อ่า อ่า สำหรับใครจะสนใจเข้ามาเรียนหลักสูตร
พระเครื่องเบื้องต้น
พระเครื่องเบื้องต้นนะครับเพื่อที่จะไปเป็นเซียนเบื้องหน้า
ครับ ต่อยอดได้ใช่ครับ
มาตามนี้เลยนะครับ
ครับ กศนนะครับบางกอกน้อย
ครับสวัสดีครับ
ครับ